ครับ สวัสดีครับสำหรับมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับพอดีเจอปัญหาหนึ่งครับ เจอปัญหาหนึ่งก็คืออันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับ ว่ายังบ่เคยเจอปัญหานี้ก็คือหมูท้องอืด หมูท้องอืดก็คือประเด็นคือหมูบ่กินอาหารนี่แหละครับ ก็จะขอไปรับชมรับฟังคลิปครับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนี่นะครับ ผมช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มครับ พอดี ย้ายหมูมาครับย้ายหมูมา อันนี้ให้เบิ่งก่อนตัวซอยสำหรับของอยู่ของผมนะครับสำหรับผม ดีพาไปเบิ่งหมูกัน คือปัดก่อนเดี๋ยวผมขอเล่าเว่า เรื่องอาการเบื้องต้นก่อนนะครับ อาการเบื้องต้น ก็คือหมูที่ผมให้ผมย้ายมาเนี่ยครับก็คืออยู่ด้านซ้ายนะครับ บรรยากาศ กำลังดีเลย ก็คือเอามาได้นี่มือนี่มือที่สามแล้วล่ะครับ มือนี่มือที่สาม แต่คือมามือแรกมือสองเนี่ย มือแรกมือสอง ก็รู้สึกว่าเขาจะบ่กินอาหารนะครับบ่กินอาหาร ผมก็เลยเอะใจครับ เพราะว่าอาหารก็เป็นอาหารที่เคยกินนั่นแหละครับ อาหารที่เคยกิน อันนี้ผมก็ได้ทดลองมาหลายรูปแบบเลยเห็นว่าพี่น้องก็อาจจะมีหกมีหยังล่ะ แต่คือ อาการเบื้องต้นนะครับ หมูบ่กินอาหาร หมูบ่กินอาหารแล้วก็ก็บ่มีการขับถ่ายนะครับบ่มีการขับถ่าย ผมก็เลยเอะใจ ผมก็เลยไปหาข้อมูลในหลาย ๆ ทางนะครับ ว่าเป็นเพราะหยังจั่งซี้ครับ ก็เลยมาพ้อว่าหมูน่าจะท้องอืดนะครับ หมูน่าจะท้องอืด ซึ่งปัจจัย ปัจจัยแบบนี้ที่เราสิสิพ้อเนี่ย ก็คือ เป็นนำ นำอิหยังเกิดจากสาเหตุอิหยังจั่งซี้นะครับ ซึ่งหนึ่งเลยนะครับหนึ่งเลย ก็คือการการเปลี่ยนที่อยู่นะครับ การเปลี่ยนที่อยู่ที่ ที่บ่แม่นคอกเก่าเรานะครับ การเปลี่ยนที่อยู่ การย้ายคอก การหยังจั่งซี้ครับ อันนี้คือมีผลนะครับ <laughs> มีผล ที่ มีผลแล้วก็อีกอีกรูปแบบหนึ่งก็คืออากาศ สภาพอากาศบริเวณ ทั่วไปนะครับ สภาพอากาศ จากที่ผมอยู่กาฬสินธุ์นะครับ ผมอยู่กาฬสินธุ์อากาศเย็น เอ้ยอากาศร้อนครับ อากาศร้อน พอย้ายมาพอมาอยู่ด้านซ้ายจั่งซี้ครับพอมาอยู่ด้านซ้าย รู้สึกว่าอากาศหนาวเย็นมีลม เพราะว่าอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ภูเขานะครับ แล้วก็มีต้นไม้จั่งซี้ครับ ซึ่งก็เป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งมีส่งผลต่อส่งผลต่อในเรื่องนี้นะครับ แล้วถ้า ถ้าเนี่ยเนาะว่าง่ายถ้าเป็นอาการ บ่ขับถ่ายจั่งซี้ครับ แล้วก็บ่ขับถ่ายขับถ่ายยาก แล้วการแก้การหยังจั่งใด ผมก็ลองให้หมู <coughs> กินในหลายหลายรูปแบบ รำแห้งหรือว่า รำผสมน้ำจั่งซี้ครับ หรือว่า ในหลายหลายรูปแบบจั่งซี้ครับ หมูบ่มาใกล้เลยทั้งทั้งที่ผมเอาแต่อาหารเม็ดให้กินจั่งซี้ครับ แบบที่เขาเคยกินบ่เคยเหลือจั่งซี้ครับ ผมก็เลยเอามาปรับใช้ ก็ก็ยังบ่กินนะครับก็ยังบ่กินบ่ได้มาบ่ได้ออกมาเล่นจั่งซี้จนหมูจนหมูเริ่มจ่อยจั่งซี้ครับ เริ่มเริ่มไส้แห้งจั่งซี้ครับ จั่งซี้ก็เลยเอะใจ ก็เลยหาข้อมูลหลายหลายอย่าง ก็ซึ่งพบว่าหมูน่าจะท้องอืด ท้องอืดแน่นอนแล้วล่ะครับส่วนสองสองตัวสามตัวนั้นฝั่งนั้นบ่บ่มีผลนะครับเนี่ยท้องไข่อึ้งลึงเลยเนี่ย ท้องไข่อึ้งลึงเลย บ่มีผล ผมก็เลยได้ไปหา ข้อมูลหลายๆอย่างนะครับซึ่งผมก็ไปพ้ออย่างหนึ่งครับก็คือ เบื้องต้นนะครับอันนี้เป็นการแก้ไขเบื้องต้นก็ใช้กล้วยน้ำว้า ถ้ายังบ่มีกล้วยน้ำว้าหาบ่ได้ก็ลองสับ ลองสับต้นกล้วยให้เขากินก่อนนะครับ พวกจั่งซี้ครับ สับให้เขากินก่อนอาอาจจะรกจักหน่อยนะครับรกจักหน่อย เราก็แก้ไขด้วยวิธีนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าใน ในเปลือกต้นกล้วยเนี่ยครับเปลือกกล้วยเปลือกหยังจั่งซี้พวกกล้วยน้ำว้าจั่งซี้ครับเขามีกากใยอาหาร กากใยอาหารแล้วก็บำรุงลำไส้นะครับพวกใบกล้วยจั่งซี้ครับกล้วยน้ำว้าจั่งซี้ครับ เอามาถิ่มให้เขากินก่อนก็ได้ครับเอามาถิ่มให้เขากินก่อน หลังจากมื้อเช้านี่ผมได้อัดไปหลายนะครับผมได้อัดไปหลายก็รู้สึกว่าเขาเริ่มมีอาการครับขับถ่ายออกมาแล้วจั่งซี้ครับ มีการขับถ่ายออกมาแล้วจั่งซี้ จั่งซี้ครับ ก่อนหน้านี้ก็จะประมาณตัวนี้เลยนะครับ อย่างของขี้กระต่ายนี่ครับ ซึ่งซึ่งมันผิดแปลกไปจากการขับถ่ายปกติแล้วก็การกินอาหารที่ บ่บ่เบิดแล้วก็เพราะว่าผมบ่ได้ให้หลายเพราะว่าผมจะ ทดลองให้อาหาร ต่างพื้นต่างพื้นถิ่นไปก่อนนะครับ ก็เลยว่าแปลกใจหลายแล้วก็หมูนอนแต่อยู่ข้างในครับบ่ได้แต่ว่าก็บ่ได้ถือว่ายังบ่ได้ซึมนะครับจะบ่ได้ออกมาเล่นจั่งซี้ สังเกตจากหางอีกหางก็จะบ่ได้กระดิกเอียงปานใดอันนี้คือสำหรับคอกผมผมจะสังเกตประมาณนี้นะครับถ้าหมูที่บ่ปกติ หางเขาจะก็บ่กระดิกบ่กระดิกปานนี้นะครับ ถึงว่าถ้ากระดิกแบบเนี้ย จะเป็นการไล่แมลงก็ช่างครับแต่ว่าสำหรับผมถือว่า ผิดปกติครับถ้าหมูหางตกลงไปประมาณจั่งซี้ อันนี้ก็คือเป็นการแก้ไขนะครับก็คือใช้ ต้นกล้วยหรือว่าใบตองกล้วย ใช้ กล้วยน้ำว้าสุกก็ได้ครับเอาให้เขากิน วิธีนี้ <coughs> เป็นวิธี พื้นบ้านนะครับเป็นวิธีสมุนไพรพื้นบ้านแก้ไขได้ ระดับหนึ่งก่อนนะครับแก้ไขถือว่าแก้ไขได้เลยแหละ แต่ว่าถ้าถ้าเราใช้ไปแล้วเราใช้วิธีนี้แล้วไปประประมาณสองมื้อถึงสามมื้อ ยังบ่ดีขึ้นแล้วเฮ็ดให้ลูกหมูเรา หมูรุ่นเราอั่น ซึมไปจั่งซี้ครับก็ผมแนะนำให้ใช้ยานะครับ ลองถามร้านการเกษตรใกล้บ้านทั่วไปดีกว่าครับจะดีกว่า ถ้ายาถ้าอาจจะเรื้อรังแล้วอาจจะ อาจจะถึงว่าอาการจะหนักจั่งซี้แหมครับ แต่ว่าถ้าเพิ่งเป็นเราจับอาการได้ผมก็แนะนำเอา ใบตองกล้วย แล้วก็ ต้นกล้วยเอามาสับให้กินจั่งซี้ครับเขาก็ได้กินจั่งซี้ กล้วยน้ำว้าสุกจั่งซี้ครับ เอามาให้กินได้เลยครับ แล้วก็ส่วนอาหารที่เหลือนี่เขาก็จะค่อยๆกินแหละครับ ก็จะมี ถ้าเขายังบ่กินเราก็เทน้ำ เทน้ำบาง ถ้าบางคอกให้ต้มข้าวนะครับ เขากิน เขาจะกินอยู่แล้วครับ แล้วก็พยายามเทน้ำเอาผสมน้ำหลายๆจักหน่อยนะครับ ผสมน้ำหลายๆจักหน่อยให้เขากิน แล้วก็ถ้าเป็นการล่อหลอกล่อให้เขากินก่อนนะครับ เทน้ำให้เขากินดูๆเอาครับ ให้เขาได้กินน้ำ บางเทื่ออาจจะเกิดการเมื่อยอาจการเสียน้ำไปหลายจั่งซี้ครับ นี่แหละครับผมสำหรับพี่น้องที่เขามาเบิ่งตอนนี้แล้วฮอดตอนนี้แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์ม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับ ขอฝากอีกอีกนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้าผู้ใดบ่มีต้นกล้วยนะครับ พวกหญ้าเนเปียพวกหญ้าที่ให้งัวกินทั่วไปนะครับ เราเอาเราสามารถเอามาให้กินได้คือกันนะครับ พวกหญ้าหญ้าเนเปียหญ้าขนหญ้าหวานอิหยังทั่วไปนี่ครับ ในส่วนในของหญ้าก็จะมีส่วนผสมหลายๆอย่างครับ มีกากใยอาหารคือกันนี่แหละครับ ก็สร้างสร้างเสริมเข้าไปครับ ให้กินในส่วนนั้นก็ได้ ซอยได้นะครับ ซอยได้ กับพี่น้องที่กำลังประสบปัญหาในตัวนี้ ผมกล้าเว้าได้เลย ผม ผมมันกลุ้มใจคือกันครับ สองมื้อสามมื้อมาแล้วหมูบ่กินอาหารเลย ให้กินให้กินก็กินน้อยๆจั่งซี้ครับ ว่าผมได้นั่งเฝ้านะครับ เพราะผมบ่รู้ว่าเขาสิเป็นอิหยัง ก็ถ้ามีอาการซึมบ่ก็บ่ได้ซึมนะครับ เนี่ยพอกินไปแล้ว เริ่มกินก็เริ่มป่องจั่งซี้ครับ อันนี้คือเริ่มคืนจักหน่อยแล้ว ส่วนตัวนี้ก็ไส้หลุบ เอ้ย สะโพกหลุบจักหน่อยครับ แต่ว่าก็ยังบ่ได้ถือว่าผอมหลายครับ ตัวนี้ก็คือกันครับ ก็เริ่มคืนจักหน่อยครับ ที่แรกนี่หนักกว่านี้นะครับ ที่แรกหนักกว่านี้แน่นอนครับ สุดท้ายนี่แหละครับ สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายครับ ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์ม เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ท้อตอนนี้ครับ เรื่องการเลี้ยงหมูที่ราคาถูกครับ ลองปรับวิธีการขายการเลี้ยงไปใหม่นะครับ เพื่อ เพื่อสิได้ไปต่อครับ เพราะว่าเราได้ฮักนำอาชีพนี้แล้ว นี่แหละครับผมสำหรับมื้อนี้ช่องหมูป่าท่งนาฟาร์มขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ